ไอ้ค่อมมันไม่รักษาคำพูดอะตอนมันเข้าโรงพยาบาลมันรับปากกับผมว่ามันจะหายคุยตลอดครับวิดีโอคอลคุยกับมันตลอดจนมันเข้า ไอ ซี ยู เราติดต่อไม่ได้ก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้คุยไม่ได้คุยกันจนถึงวันที่มันตายแล้ววันนี้แทนที่จะได้ไปส่งมันก็มีแต่คนห้ามไม่ให้ผมไปว่าผมอายุเยอะแล้วเดี๋ยวนี้นู่นนั่นผลที่สุดภรรยาผมกับลูกไปแต่อยู่ในรถไปส่งไอ้ค่อม
อือฮึ
ลูกชายบอกป๋าเดี๋ยวผมจะไปส่งน้าค่อมแทนป๋าเอง
อืม
แล้วมันก็ส่งรูปมาให้ถ่ายจากในรถ
อือฮึ
เราเราเห็นเพื่อนลอยขึ้นไปเห็นแต่ควันออกจากปล่องนั่นคือความรู้สึกของเราที่ที่ที่เราไปส่งเพื่อนทางทางโทรศัพท์ที่ลูกส่งมาให้เท่านั้นเองมันยังไงก็ต้องหายบอกถ้ามึงมั่นใจว่ามึงหายในคอมมึงยิ้มไปกูหน่อยเดี๋ยวกูจะแคปรูปตอนมึงยิ้มแล้วกูจะไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลลง
อือฮึ อืม
ไอ จี เฟซบุ๊ก แฟนเพจอะไรของกูเนี่ยให้แฟนมึงอ่ะเขาเห็นว่ามึงยิ้มให้กูแล้วมันก็ยิ้มผมก็แคปแล้วผมก็โพสต์ลงใน ไอ จี ลงใน เฟซบุ๊ก ที่เป็นรูปที่มันกำลังยิ้มฟันเหยินออกมางี้เลย
อือฮึ อือฮึ
นั่นแหละผมก็บอกให้มึงรับปากกันนะมึงต้องมีสัจจะนะเว้ยมึงกับกูเป็นเพื่อนกัน
อืม
มึงรับปากแล้วมึงต้องหายแล้วมึงก็ต้องหายพอที่สุดมันก็ไม่รักษาคำพูด
อือฮึ
มันมันตายอ่ะ